สวัสดีครับจ่าต่ายสายลุยครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเรื่อง ที่ว่าเราจะปลูก บอนไซมะพร้าวนะครับ เริ่มจากลูกเพาะนะครับลูกเพาะ คือที่ผมจะบอกนี่คือว่า เราซื้อมา เขาจะแพ็คมาให้เราประมาณนี้ ครอบถุงประมาณนี้มาใช่ไหมครับ แล้วก็เขาจะมีตัวนี้ครอบอยู่ แต่บางคน เขาส่งมานะครับ รากมันถูกตัดออกไปละรากประมาณนี้ถูกตัดออกไปใช่ไหมครับ ถูกตัดออกไปแล้วก็ มันก็สภาพมันก็จะแย่ละส่งมาหลายวันนะครับ เราก็มีวิธีการช่วยเขานะครับเพื่อไม่ให้รากเขาน็อก หรืออะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับที่พอเราซื้อมาเนี่ย จะเป็นประมาณนี้ รากเขาเนี่ย โดนตัดออกมาแล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราตั้ง ตั้งประมาณทรงแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ <coughs> เพื่อว่า ตั้งทรงนี้เพื่อว่าเก้าสิบองศาถ้าสี่สิบห้าจะเป็นประมาณนี้ นะครับจะเป็นบอลลูนแต่ว่าเราจะกรีดยาก ผมจะตั้งประมาณนี้ แต่ก่อนที่แรกที่ผมได้รับของมาเนี่ย เสร็จปุ๊บมันเหี่ยวเฉามาเลยผมได้ทำการมาดูตรงนี้นะครับ ผมได้ทำการอ่านำมาแช่น้ำก่อน แช่น้ำเพื่ออะไรก่อนที่ผมจะขัดกะลานะ ผมแช่น้ำไปเพื่อว่าผมใส่วิตามินระเบิดรากไปด้วยเนี่ย เพื่อสร้างความชุ่มชื้น ความสมบูรณ์ให้เขากลับมาก่อนนะครับแล้วผมก็มาขัดกะลา พอผมขัดกะลาแล้วเนี่ยแต่ผมยังไม่ได้เคลือบนะครับ กะลาทรงสวยนะครับแหลม เดี๋ยวตัววิตามินระเบิดรากอะที่เขาได้ดูดเข้าไปเนี่ยจะไปช่วยร่างกายเขา แล้วก็อ่าให้ดูสองแบบ คือ มามันจะเป็นประมาณนี้มานะครับเรายังไม่ได้กรีดเปิดกาบไว้เปิดยอดไว้นะครับ เพราะว่า ผมจะขัดก่อนนะครับ ที่ผมบอกเนี่ยผมเอาใยออกหมดเลยเพราะอะไรผมต้องการดึงรากออกมาใหม่เดี๋ยวรากเขาจะออกมาใหม่ เพื่อจะทำเป็นขามดทรงนี้คือทรงมดอยู่แล้ว ทรงยอดนิยมอยู่แล้วต้นแหลมเนี่ย แต่ทำไมผมถึงเลือก ก้านน้ำตาล เพราะเขาเป็น มะพร้าวที่ทนที่สุดแล้วก้านน้ำตาลเนี่ยนะครับ การกรีดเปิดเปิดยอดของเขาเนี่ยผมจะกรีดก่อนผมจะตัดก่อนเลยเนี่ย เหมือนข้อนี้เอาผมจะให้ดูใกล้ๆนะตรงนี้ผมจะตัด กาบแรกออกไปก่อนประมาณนี้ตัดมาประมาณนี้ ส่วน พอกาบที่สองนะครับดูนะครับผมจะกรีด ฉีกออกเพราะอะไรเขาจะได้แบะออกนะครับมาดู แบะออกแบะออกปุ๊บจะได้ขยายขึ้นนะครับเนี่ย แบะออกมา ก้านนี้ก็เหมือนกันแบะออก พอเดี๋ยวนี้เขาสูงมาเขาก็จะ แบะออกเรื่อยๆมันจะไม่เตลิดสูง ชิงเปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่เปิดก่อนแล้วเราใส่ลงไปอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะทำค่อนข้างยากนะครับ แต่เราได้ละต่อไป เราก็จัดทรงที่เราต้องการละดินที่เราเตรียมไว้แล้วผมเตรียมไว้แล้วเพราะว่า ดินที่ปลูก บอนไซมะพร้าวที่ละ ที่มะพร้าวที่จะทำเป็นบอนไซมะพร้าวเนี่ย เขาเรียกลูกเพาะจะมีลูกเพาะกับสายขุดใช่ไหมแต่ผมจะชอบสายลูกเพาะ เพราะเราได้ดูการเจริญเติบโตของเขานะครับ คือ ผมจะเน้นดินที่มีขุยมะพร้าวเยอะหน่อยนะครับเพราะอะไร เรียกความชุ่มชื้นครับเรียกความชุ่มชื้นให้กับ ให้กับดินได้เยอะนะครับก็ มันจะเรียกรากได้เยอะนะครับรากขึ้นมาได้เยอะนะครับ ผมจะประมาณนี้ผมจะตั้งประมาณเก้าสิบองศานะครับไม่ใช่สี่สิบห้าเพราะถ้าสี่สิบห้าเนี่ย มันกรีดลำบากแต่ถามว่าสวยไหมสวยแต่กรีดลำบากนะครับแต่กรีดลำบาก สวยไหมสวยนะครับแต่กรีดลำบากนะครับ ถ้าใคร กรีด กรีดเก่งๆก็โอเคได้อยู่นะครับแต่ผม ทำไว้เยอะไง ผมเน้นเน้นเร็วนะครับแต่ไม่ต้องไปกลัวตายหรอกครับมะพร้าวไม่ต้องไปกลัวตะเลิดด้วยเพราะว่า ตะเลิดเดี๋ยวเราก็กรีดได้นะครับเพราะว่าคำว่าบอนไซเนี่ย เราคือย่อส่วนลงมานะครับ ยิ่งก้านน้ำตาลด้วยทนแข็งแรงถึกนะครับไม่ต้องกลัว ทำอย่างที่ผมบอกเนี่ย ประมาณนี้ เน้นขุยมะพร้าวเยอะหน่อยผมก็จะมีขุยมะพร้าว ขุยคอกนะครับขี้งัวนี่แหละขุยขุยมะพร้าวขี้งัว อ่า อะไรอ่ะ ก้ามปูนะครับใบก้ามดินใบก้ามปูนะครับแล้วก็ดินแต่ดินจะน้อยหน่อยเพราะว่า ผมลูกเพาะแรกเริ่มนะครับแรกเริ่ม ก็จะใช้น้อยหน่อย ดินน้อยหน่อยแต่ว่าเน้นขุยมะพร้าวเยอะหน่อยเพราะว่า ให้ดึงความชุ่มชื้นเอาไว้นะครับดูนะครับนี่นะครับ ทรงนี้นะครับเอาแค่นี้พอเอาแค่ประมาณเก้าสิบองศาพอนะครับ ดินนี้นะครับ ที่ผมบอกนี่แหละขุยมะพร้าวเยอะหน่อยแต่ว่า จะมีปุ๋ยอยู่ในตัวด้วยนะครับ มูลไส้เดือนใส่ไปนิดนึงนะครับ อ่าประมาณนี้ ที่สำคัญ กะลาเนี่ยเรา ขัดแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราปล่อยตากแดด ผมบอกได้เลยมีแตกหรือร้าวแน่นอน แต่เดี๋ยวเราจะ นำผ้ามาปิดด้านบนนะครับ แล้วรดน้ำไว้นะครับสร้างความชุ่มชื้นให้กับกะลาด้วย นะครับเพราะถ้ากะลาแห้งเมื่อไหร่ เรียบร้อยเมื่อนั้นครับผมบอกแค่นั้นแหละแตกนะครับแตก แตกแน่นอน นี่นะครับไปเรื่อยๆนะครับ แตกแน่นอนถ้าเราไม่ อ่าเสร็จเนี่ยที่ผมไม่กลัวอะไรเลยเพราะว่า ผมจะใช้วิตามินระเบิดรากเนี่ยนะครับดูนะครับวิตามินระเบิดรากเนี่ย <coughs> หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำประมาณลิตรครึ่งนะครับ แล้วผมก็จะลดละ นี่ขุยมะพร้าวนี่คือ ขุยมะพร้าวละเอียดนะครับผมนำมาล่อนอีกทีนึงนี่ครับ เพื่อไม่ให้มันมีใยมันนะครับ เน้นพิเศษเลยนะครับ ผมก็ใช้ น้ำที่ผสม วิตามินระเบิดรากนี่แหละครับลดเลย นะครับ ลดไปเลย เพราะเขาช่วยช่วยในเรื่องเร่งรากออกมานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ต้นไม้ที่เสื่อมโทรมสภาพเสื่อมโทรมนะครับ สามารถ กลับมาฟื้นตัวได้เร็วผมบอกได้แค่นั้นแหละ สูตรนี้สูตรเด็ดนะครับ กลับมาฟื้นตัวได้เร็วนะครับ ผมบอกได้เลย อ่า ส่วน นี่นะครับ กะลาที่ผมบอก น้ำผ้านี่แหละ ต้องมีความชื้นนะครับ ปิดไว้เลยครับนี่ดูนะครับ ผ้าปิดกะลาไว้เลยนะครับแล้วคอยรดน้ำ นะครับ รดน้ำไว้นะครับเพราะอะไรเพราะอย่างที่ผมบอกเนี่ย กะลาเราขัดมาแล้วเนี่ย เราขัดแล้วมันไม่มีเปลือกหุ้มเนี่ยมันแตกแน่นอนนะครับ นะครับ เนี่ย นะครับ ผมจะบอกเลยเลยว่าเสร็จแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวเราก็คอยกรีดเปิดกาบ เปิดยอดเขานะครับ ต้นนี้คือทรงสวยทรงมดสวยแน่นอน ผมได้มาสามลูกนะครับ ก้านน้ำตาลนะครับ ตูดแหลมนะครับก้นแหลมสวยเป็นก้านน้ำตาลอย่างที่ผมบอกนี่คือเป็น เป็นมะพร้าวชนิดที่ทด อ่าอดทนถึกที่สุดนะครับผมบอกได้เลยนะครับผมแช่วิตามินระเบิดรากไว้แล้ว แล้วก็ นี่ ต้นนี้จะเป็นกึ่งกึ่งก้านก้านน้ำตาลนะครับแต่จะออกส้มแรงหน่อย อ่าดูดูใกล้ๆเลยมาดูใกล้ๆตรงนี้นะ ที่ผมทำทรง คุม คุมหินไว้เนี่ย ดูนะครับรากขึ้นเกาะหินหมดแล้วรากต้นเนี้ยผม ได้ตัดกะลาออกตั้งแต่แรกแล้ว ผมอยากรู้ว่ามันจะตายไหมผมตัดกะลาออกเลย เอากะลาออกเลย แล้วเอาหินใส่ไปใต้ล่างแล้วก็ลากคุมหินไว้แล้วก็ล็อกเนี่ย ถามว่าทำไมผมถึงกล้าเพราะผมมีตัวนี้ช่วยวิตามินระเบิดรากช่วยไว้เนี่ย รากเขาก็จะออกมาเห็นไหมครับแล้วก็รากจะออกมาตามแทงตามเนี้ย เนี่ยรากฝอยออกมาเต็มเลยข้างล่างนี้ผมไม่ต้องบอกเลยตอนแรก เป็นกระถางเป็นกระถางพลาสติกแต่ผมมาเปลี่ยนเป็นกระถางดินเผาแล้วเพราะว่า รากเขาเดินเต็มที่แล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะ ให้รากเขาออกมาให้เต็มที่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตอนที่ว่าผมยกมาครั้งแรกเนี่ยเมื่อผมยกมาเมื่อเช้านี้เอง ยกมาแล้วเนี่ยผม ผมเปลี่ยนดินแล้วข้างล่างรากฝอยเยอะมากพอเราทำการยกมาแล้วเป็นแบบนี้แล้วเรารู้ว่ารากเขาเริ่มออกเรื่อยๆแล้วเนี่ย เราต้องรีบนำผ้านะครับชุบน้ำนะครับที่ผสมวิตามินระเบิดรากไว้แล้วเนี่ย ห่อหุ้มไว้เลยห่อหุ้มเพื่ออะไร กันน็อกครับ ถ้ารากน็อกเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นครับผมบอกได้เลยแต่มันไม่ได้ตายตายเลยนะครับ มันค่อยๆตายนึ่งตายนึ่งหมายความว่าค่อยๆตายลงไปนะครับเห็นไหม เนี่ยก็เสร็จละเป็นอันว่าเสร็จนะครับอันต้นนี้แต่ว่า คลิปที่คลิปที่อยากจะบอกเนี่ย การเพาะเนี่ย เราเพาะมาแล้วหรือว่าถ้าไปดูคลิปเก่าๆผมมันเพิ่งมันจะมีอยู่เริ่มเพาะนะครับแต่คลิปนี้คือหมายถึงว่ากรณีที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย แล้วรากที่เขาตัดมาเนี่ยถามว่าเรากลัวมันตายไหมต้องไม่ต้องกลัวตายนะครับทำอย่างที่ผมบอกซื้อมาแกะออกจากถุง แกะออกจากนี่ที่เขามาแล้วเรา เรานำรากเขาเนี่ยครับ กับขุยมะพร้าวที่มันติดอยู่นะเราแช่น้ำไว้เลยแต่ไม่ต้องแช่ท่วมนะครับแช่เพื่อแช่ประมาณแค่ตรงนี้นะครับ ให้มันท่วมตรงนี้ แล้ว มันจะมีใยมะพร้าวอยู่นะครับเขาจะดึงน้ำขึ้นไปมันก็จะ มันก็จะชุ่มชื้นนะครับจะจะจะรอดนะครับจะไม่น็อก แล้วผมอัดวิตามินระเบิดรากไว้ผมก็เลยไม่กลัวนะครับ ผมอัดวิตามินระเบิดรากไว้ผมก็เลยไม่กลัว แล้วก็เราก็แต่ผมอะ ไม่ต้องการให้ขุยมะพร้าวเยอะเวลาเดี๋ยวผมขัดอะผมขัดเครื่องเดี๋ยวผมขัดแล้วเนี่ย มันจะไปโดนรากอะไรผมก็ปล่อยมันเพราะว่าเดี๋ยวผมสร้างรากใหม่ อย่างที่ทำไปนะครับอย่างที่คลิปที่ทำลงไปเนี่ยผมสร้างรากใหม่ก็คืออย่างเงี้ยเดี๋ยวรากเขาก็จะแทงออกมาเองนะครับไม่ต้องกลัว แต่เน้นที่ว่าผ้าคลุมนี้ไว้ด้วยนะครับไงก็ท่านใดนะครับ สนใจนะครับชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือก็ ท่านใด อยากลองวิตามินระเบิดรากก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เจ็ด หก เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง นะครับหรือว่าทาง Facebook นะครับจ่าต่ายสายลุยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ